สวัสดีครับผมบอยพระบ้าน channel ครับ วันนี้ผมนำพระสมเด็จบางขุนพรหมกุใหม่ พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เจดีย์มาเปิดให้บูชาครับเปิดไว้องค์ละ 30,000 ครับมี2องค์ครับ เนี่ยครับสวยงามครับสวยเป็นธรรมชาติครับ ให้ดูพิมพ์ใหญ่ก่อนครับ พระองค์นี้ผมก็ได้มาแบบนี้แหละครับพระเขาล้างเก่าเดิมมาครับ เนื้อหาก็เห็นมวลสารชัดเจนครับดูครับเส้นบังคับพิมพ์ยังอยู่เลยครับเนี่ยครับพิมพ์ใหญ่ครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเชิญชมได้เลยครับพิจารณาตามภาพได้เลยครับเนี่ยครับ พระเป็นธรรมชาติครับ ดูง่ายเป็นธรรมชาติครับดู เนี่ยครับ เนี่ยครับดูครับ พระแท้อย่างนี้นะครับดูง่ายเป็นธรรมชาติครับ ก็พิจารณาเอาแล้วกันครับอย่าไปเชื่อผม เนี่ยครับแต่ ก็ดูง่ายจริงๆครับดูแบบพระที่มันแบบ มันก็ดูไม่ใช่พระเลียนแบบอะพระเลียนแบบมันไม่ใช่แบบนี้คนละอย่างกันนะครับเนี่ยครับพระเขาดูง่ายเนื้อหาเขาแท้เป็นธรรมชาติครับแต่พระองค์นี้เขาล้างเก่าเดิมมา ผมได้มาแบบนี้เนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับรอยปูไตรอยนอนด้นข้างหลังนะครับเห็นไหมครับเป็นหลุมเป็นแอ่งเป็นบ่อ ครับ อยากให้ดูเป็นพิมพ์ใหญ่ก่อนครับเดี๋ยวองค์นี้เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูชัดๆครับใช้กล้องกำลังขยายสูงส่อง เนี่ยครับ เชิญชมครับ ดูขอบข้างโอ้ดูครับเส้นบังคับพิมพ์ตั้งอยู่เลยครับเนี่ยครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับเนี่ยครับเส้นซูมเขาจะตื้นๆนะครับ เนี่ยครับนี่ผมซูมดูชัดๆเนี่ยครับดูเนื้อหามวลสารนะครับเม็ดดำ เม็ดเทา เม็ดแดงเห็นไหมเนี่ยเม็ดจะเล็กๆเนี่ยครับเนี่ย สมเด็จบางขุนพรหมส่วนมากจะเป็นนะครับเม็ดไม่ใหญ่ครับเม็ดไม่ใหญ่เม็ดจะเล็กๆหน่อย ไม่เหมือนสมเด็จวัดระฆังครับ สมเด็จวัดระฆังเม็ดเขาจะโตๆหน่อยเม็ดแดงเม็ดดำครับ เพราะว่า เขาสร้างก่อนไงตอนนั้นมวลสารเยอะอยู่แต่พอมาปลายๆบางขุนพรหมแล้วมวลสารเขาเหลือไม่มากเขาก็ต้องตำละเอียดตำให้ละเอียดแล้วก็แบบ ก็จะได้แบบผสมได้เยอะๆนะครับมวลสารเขาบางขุนพรหมมวลสารเขาจะละเอียดกับวัดระฆังอยู่แล้ว มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับเนี่ยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับเนี่ยดูครับเนื้อยุบย่นเหี่ยวเก่าเป็นธรรมชาติครับเนี่ยครับพระได้อายุอย่างนี้แหละครับ พระได้อายุ แต่กุปี 2500แต่องค์นี้คาบกุล้างแต่ก็ยังพอมีเห็นคาบกุบ้างนะครับเนี่ยครับขอบเนี่ยนี่เห็นไหมคาบกุเก่าเดิมเห็นไหมเนี่ยครับดูเนื้อ หนึบครับเนื้อหนึบ เนื้อช้ำๆนะครับเห็นไหมคาบกุเก่ายังมีอยู่ นะครับ แต่คราบแป้งคราบแคลไซต์ก็จะขึ้นคุมแบบมันล้างสงสัยล้างมานานแล้วผมก็ได้มาแบบนี้นะเจ้าของเดิมผมล้างไว้นานแล้วไง เนี่ย จนเนื้อก็ขึ้นแบบคราบขาวคุมๆแล้วอะครับเนี่ยครับดูเม็ดแดงเม็ดขาว เม็ดดำเม็ดขาวแล้วเม็ดแดง เห็นปะเม็ดแดงเม็ดเทา เนี่ยครับเม็ดจะละเอียดละเอียดนะครับ เนี่ยครับด้านหลังนะครับ เนี่ยครับคราบเขาเรียกว่าคราบประหลอดคราบประหลอดหรือคราบเมือกนะครับเนี่ยยังมีอยู่เลยเนี่ยพระกุจริงๆนะเนี่ย พระกุแท้ๆเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยครับเนี่ยครับ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบที่ตามตลาดเขา มีนะครับเนี่ยครับมัน นี่มาดูพิมพ์เจดีย์บ้างครับพิมพ์ทรงเจดีย์ครับเนี่ยครับโหนี่คราบดินติดเต็มเลยครับองค์นี้ก็แข็งโป๊กคราบดินติดแข็งเลยครับเนี่ยครับ ครับแต่พิมพ์ใหญ่ตะกี้ก็ยังพอเห็นบ้างแต่ว่า ล้างเกือบสะอาดนะครับเจ้าของเดิมครับ ต้องดูองค์นี้เนี่ยครับดูเนี่ยครับพิมพ์ทรงเจดีย์ครับเนี่ยองค์นี้ก็ 30,000 เหมือนครับเปิดไว้องค์ละ 30,000 ครับพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เจดีย์เนี่ยครับดูคราบไข่คราบอะไรก็ยังมีอยู่ครับเนี่ยครับ พิมพ์ทรงเจดีย์ ทรงเจดีย์เนี่ยมีต้อง3พิมพ์นะบางขุนพรหมนะครับไปดูในหนังสือครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เนี่ยครับดูด้านหลัง รอยบุไตแล้วนอนด้นเห็นไหมเนี่ยธรรมชาตินะต้องดูธรรมชาติพระครับไม่ต้องดูอะไรมาก ถ้าเนื้อหาไม่เป็นธรรมชาติแล้วผมบอกอย่างเดียวนะเก๊ พระเลียนแบบเนี่ย พระทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เป็นธรรมชาติอ่ะ มันต้องธรรมชาติ ดูที่ธรรมชาติเนื้อหาธรรมชาติของพระเนี่ยครับเนี่ยครับพิมพ์ทรงเจดีย์ เนี่ยครับ เนี่ยครับซูมให้ดูชัดๆกันดูนะครับดูคราบเมือกนี่ครับคราบเมือกคราบไข่นะคุมเต็มเลยครับ นี่ตะกี้ดูแห้งๆกล้าๆนะพอซูมมาดูเนื้อหนึกหนึกแกร่งนะหนึกนุ่มมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ มวลสารก็ยังพอเห็นบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ดูยากเหมือนกันนะดูเห็นมวลสารยากมาก พระกุเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดคราบกุคุมเต็มองค์เนี่ยมันดูยากมวลสารนะ เราก็พิจารณาตามคราบกุครับเนี่ยครับ เนี่ยครับพี่ๆท่านใดดูถ้า ดูพระเหมือนผมนะครับก็ต้องเข้าใจครับเนี่ยครับเนี่ยเนื้อยุบย่นเหี่ยวนะครับเนี่ยครับ เป็นแอ่งเป็นหลุมเป็นบ่อดูเนื้อเขาสิครับเนี่ยเนื้อหนึกนุ่มเนี่ยมีเนื้อช้ำๆเนื้อเน่าๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ นะครับเห็นเม็ดซุ้มกอไหมเมื่อกี้ครับเนี่ยครับ พอเห็นบ้าง เนี่ย แต่ดู หามวลสารดูเนี่ยมันคุมเต็มองค์เลยครับเนี่ยคราบไข่ นะครับเนื้อหนึบเนื้อเน่าก็มีเนื้อเน่าเนื้อช้ำๆเนื้อเน่าๆเนี่ยครับเนี่ยครับ ครับทั้งเม็ดหินเม็ดดินเม็ดทรายอะไรครับเนี่ยครับพระอยู่ในกุอ่ะพระ น้ำท่วมมั่งโดนไอโดนความชื้นโดนความร้อนอะไรครับอยู่ในกุเนี่ยครับดูด้านหลังนะครับเนี่ย ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ เห็นป่ะดูคราบประหลอดเนี่ยมีคราบประหลอดด้วยขาวๆเนี่ยคราบประหลอดคราบประหลอดคุม ครับส่วนมากประหลอดคราบประหลอดมันจะวิ่งมาตามนงตามน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าพระแช่นงแช่น้ำอะไรส่วนมากมันก็อยู่ในอากาศอยู่ตามน้ำมั่งอะไรมั่งพวกประหลอดนะครับ มันก็จะวิ่งมาคุมเนี่ยครับเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้องค์พระด้วยนะครับ ครับประหลอดครับไขเก่าอะไรเงี้ย เหมือนพระกุส่วนมากก็จะเป็นอย่างเงี้ย แบบพระเนื้อชีนเห็นไหมคราบประหลอดคราบไขก็มีเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเม็ดแดงครับ เม็ดดำครับ เม็ดเล็กๆครับเนี่ยสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ เปิดไว้องค์ละ 30,000 ครับ พิมพ์ใหญ่ก็ 30,000 พิมพ์ทรงเจดีย์ก็ 30,000 ครับถ้าชอบก็ติดต่อมาได้ครับ ผมลงเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปครับ และ ID Line ด้วยครับแล้วก็สแกน QR Code มาได้เลยครับถ้าชอบก็ติดต่อมานะครับสวัสดีครับ